เราจะสืบสาน รักษา และต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป พระปฐมบรมราชโองการเมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม 2562 จากพระปฐมบรมราชโองการสะท้อนถึงพระราชปณิธานที่ทรงตั้งมั่นสานต่อโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของสมเด็จพระบรมชนกนาถรวมถึงพระราชกรณียกิจในการช่วยเหลือราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อนทั้งที่มีพระราชดำริโดยตรงและฎีกาที่ราษฎรขอพระราชทานความช่วยเหลือโครงการอ่างเก็บน้ำแม่อ่างอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดลำปางหนึ่งในโครงการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทำให้โครงการสามารถดำเนินการแล้วเสร็จและก่อเกิดประโยชน์นานับประการแก่ราษฎรในพื้นที่
เรื่องของภัยแล้งในพื้นที่ช่วงฤดูฝนก็มีน้ำหลากไม่มีที่เก็บน้ำก็ได้หารือกับผู้นำในพื้นที่ได้ร่วมกันทำหนังสือขอพระราชทานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริช่วยแก้ปัญหาปี 2557 พี่น้องประชาชนมีความรู้สึกปิติยินดีเป็นอย่างยิ่งที่พ่อหลวงของเราได้ทรงรับเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ทรงสืบสานโครงการนี้ต่อจนสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีทำให้พี่น้องประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
จากเมื่อก่อนเราได้ทำการเกษตรปีละครั้ง เดี๋ยวนี้ได้ทำตลอดทั้งปี แล้วก็การเลี้ยงสัตว์ มีทั้งวัว หมู ไก่ อย่างน้ำประปาในชุมชน เราก็ได้ใช้อุปโภคบริโภค
พวกเรารู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานแหล่งน้ำแห่งชีวิตให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่
ผมและชาวบ้านมีความตั้งใจจะอนุรักษ์อ่างเก็บน้ำแม่อ่างให้เกิดประโยชน์สูงสุดเพื่อตอบแทนพระองค์ท่านครับ
ขอบคุณในหลวงที่เข้ามาช่วยพวกเราครับ
ขอบคุณในหลวงที่มาช่วยพวกเราค่ะ